คุณผู้ชมครับสวคนนั้นเป็นใครผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ ใช้คำว่าผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ ต่อเป็นทอดๆนี่คือการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรนะครับที่เดินทางไปสอบปากคำสิบตำรวจโทหญิงด้วยตนเองฮะ คือให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณดนัยครับ นะและทางเนชั่นเขาก็เอามานำเสนอเป็นข่าวแล้ว แต่บิ๊กโจ๊กไม่กล้าไม่เกิดจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้บิ๊กโจ๊กไม่บอกเอางี้ดีกว่าบิ๊กโจ๊กไม่บอกว่าสวคนนั้นเนี่ยเป็นใคร แต่ฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังนะนะแกบอกว่า เออ ยืนยันว่าสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยนะ ได้บอกว่าผู้ใหญ่ท่านไหนอยู่เบื้องหลังบ้างบอกบิ๊กโจ๊กแล้วแต่บิ๊กโจ๊กยังไม่บอกเราอาจจะเป็นเรื่องของสำนวนคดีหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยนะ พร้อมยอมรับว่าช่วยเหลือผู้เสียหายไปเป็นทหารจริงและเอาไปเป็นคนรับใช้เนื่องจากอยู่กันมานานใช้คำว่าอยู่กันมานานคือ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยนะครับ เขี่ยไปเป็นตำรวจก็ได้เขี่ยไปเป็นทหารก็ได้ นะคือ เอ่ออีกคนหนึ่งเป็นให้ไปเป็นตำรวจอีกคนหนึ่งให้ไปเป็นทหารไปเป็นคนรับใช้นะครับ กรณีที่ผู้ต้องหาอายุเกินเข้ารับราชการตำรวจเจ้าตัวยอมรับว่าก็มีผู้ใหญ่ไง ผู้ใหญ่พา ผู้ใหญ่พาไปฝากกับผู้ใหญ่ มันจะกำนันแล้วยังไงครับเนี่ยผู้ใหญ่พาไปฝากกับผู้ใหญ่อีกที เช่นเดียวกับการมีชื่อไปช่วยราชการในภาคใต้ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่ท่านดังกล่าวเป็นสวหรือไม่อ๋อเธอไม่ได้บอกนะ บิ๊กโจ๊กบอกว่า มีผู้ใหญ่แต่แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้บอกชื่อแต่ยอมรับ ทั้งนี้ในปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานสวแต่ยังไม่เห็นเอกสารยืนยันใดๆผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเป็นผู้ประสานงานสวแต่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน นะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่าผบตรกำชับให้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่ามันเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์นะ มีความผิดจำคุกตั้งแต่แปดถึงยี่สิบปีหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตยืนยันว่าไม่มีการใช้อิทธิพลใดๆเข้ามาช่วยเหลือคดีนี้อย่างแน่นอน เห็นไหม ส่วนผู้ต้องหาโชว์ใบแพทย์ว่าป่วยจิตเภทนั้นอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันจากหมอจิตเวชว่าป่วยจริงหรือไม่ซึ่งคาดนะว่าไม่ได้ป่วยจริง นะและไม่ได้เป็นโรคจิต หลังจากนี้จะเอาตัวผู้ต้องหาก็ต้องเบิกตัวออกจากศาลนะครับไปพบจิตแพทย์ ก่อนนำส่งเรือนจำต่อไป ถึงแม้ว่าจะป่วยจริงก็ต้องรับโทษขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล โดยคาดว่าวันศุกร์นี้จะแถลงความคืบหน้าของคดีให้คนไทยทั้งประเทศได้รับทราบอีกครั้งรอวันศุกร์ คือคือบิ๊กโจ๊กบอกว่าเธอยอมรับว่ามีผู้ใหญ่ดูแลเธอ นะ ผู้ใหญ่เอาเธอไปผู้ใหญ่ประสานกับผู้ใหญ่ นะครับแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยมีคนเป็นคนกว้างขวาง ส่วนจะใช่สวหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ หรือสวคนดังกล่าวถ้าเป็นจริงนะครับถ้ามีจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทหารนะครับ อาจจะไม่ใช่ตำรวจอาจจะเป็นพลเรือนนี่แหละ แต่มีเครือข่ายมี connection มีความสนิทสนมมีความใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจ มากเลยล่ะ ในยุคนี้หรือไม่นะครับ บิ๊กโจ๊กยังไม่ได้บอกนะคนก็ตีความไปต่างๆนานาก็หวังใจนะครับว่า วันศุกร์นี้ จะแถลงให้มันชัดเจนไปเลยแล้วผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยนะครับถ้ามีอยู่จริงก็ควรออกมา อธิบายนะที่มาที่ไป ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้เนี่ยทางตำรวจไงโฆษกตรก็ออกมาแถลงแล้ว ว่า ดำเนินการรับราชการถูกต้องเห็นไหมฮะ คือมันจะแถลงให้มันถูกมันก็ถูกกันแหละเพียงแต่ว่าคนเขาจะเชื่อหรือเปล่า ใช่ไหมคุณผู้ชม คนเขาจะเชื่อหรือเปล่าเท่านั้นเอง นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เอามาอัปเดตให้ได้รับทราบครับหากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลทีมข่าว Easy ยุคลทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัดและรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด สีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคลนะครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับนั่นก็คือ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือไม่ก็ Normal ยุคลได้นะครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัวซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเองข้อที่สอง หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆเพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำแต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับผมทำกับพรรคพวกผมเองเพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับเรากินกันมาแล้วหลายปีเพราะว่า เรานัดสังสรรค์กันกินข้าวกันเราก็จะ ทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกันหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับเนื้อแดดเดียวทอด ชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดีเพราะว่ากินเองไงกินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเราเราก็จะทำออกมาให้ดีเพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อยเราทำเองเราก็จะเลือกของดีแล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไงถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไรจนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลย เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอดเป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับชอบมาก นะครับ และที่สำคัญเราใส่ ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับ ซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญา ในการทำของลงไปก็คือ ทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยม นะเหมือนกับที่ยุคลกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบางวันก็ยี่สิบกว่าชุดบางวันก็สามสิบกว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทำเป็นระดับห้า หก เจ็ดสิบชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทำก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้านะฮะเมื่อกี้พูดถึง เนื้อใช่ไหมฮะสองเก้าห้าสนใจก็เพียงว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างหรือไม่เอาชัวร์ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้ เมื่อกี้พูดถึงเนื้อนะครับทีนี้มาดูหมูบ้างสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับสี่ร้อยกรัมเห็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งมันเกาะอยู่ นะ หมูสีมันจะใสกว่าเห็นไหมครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบหมูหรือว่าชอบเนื้อนะครับหมูสีมันจะใสกว่านะครับหมูเนี่ยจะสองร้อยห้าสิบนะ หมูจะสองร้อยห้าสิบ เนื้อจะสองร้อยเก้าสิบห้าเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหมูนะ นะหมูสีมันจะใสกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นะเราแยกอุปกรณ์การทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วถ้าสนใจหมูก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็สั่งซื้อกับทีมงานหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมกล้วยฉาบไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแคบหมู นะไส้อั่วนะคุณผู้ชมก็เวลาเข้าไปใน ไลน์ครับหรือไม่ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลเนี่ย ก็สอบถามเอากับทีมงานได้ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลของสินค้าหรือว่าราคาของของกินอันไหนเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นสินค้า หมูกับเนื้อเนี่ยเป็นของที่ผมทำกินเองเลย โอ้หลายปีแล้วคุณผู้ชมทำกันมาหลายปีแล้วนะครับ มันจะมีความเป็นการเอาจริงเอาจังการพิถีพิถันนี่เยอะมากเพราะไม่ได้เริ่มต้นมาจากการทำขายไงคุณผู้ชมนึกออกไหม ทำกินนะครับแล้วส่วนคนที่ถามว่าเอ๊ะขายมาอ่านข่าวแล้วมาขายของมันดูไม่ดีมันดูอะไรแบบนี้ผมก็ต้อง คือไม่มีผมก็ขอถามคนที่ถามผมเนี่ยนะว่า วันนี้คุณพี่เนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคุณพี่ไม่ใช้เงินใช่ไหม อ่าช่วยสอนผมหน่อยสิบางครั้งผมก็ไม่ได้ตัดสินคนนะถ้าคุณพี่ใช้ชีวิตทุกวันนี้โดยไม่ใช้เงินนะคุณพี่สอนผมหน่อยว่าคุณพี่ทำยังไงอันนี้ข้อที่หนึ่ง และผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีทีมข่าวผมมีทีมงานผมมีค่าใช้จ่ายค่ารถนะที่ทีมข่าวต้องไปทำข่าวค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นจำนวนเงินเยอะเลยแหละครับ นะเอ่อ ผมพาคนมาทำงานอยู่กับผมด้วยเนี่ยผมก็ต้องดูแลเขาอะ ทำไมครับคนที่มาทำงานที่คุณผู้ชมเห็นในองค์กรผมเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะครับเขามาทำงานให้ผมฟรีเหรอ ใครมันก็อยากได้เงินเดือนเยอะๆทั้งนั้นน่ะใครก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องหาเงินเพื่อที่จะไป support นะเอาไปดูแลเหล่านี้แต่ว่าธุรกิจของผม มันไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันคิดถึง ปรัชญาคือมันต้องมีปรัชญาพูดเหมือนเท่ๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับคือองค์กรธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอุดมการณ์หรือปรัชญาของธุรกิจนั้นที่ไม่เกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียว แฝงอยู่ตรงนั้นด้วยมันถึงจะนำพาไปสู่คุณภาพ นำพาไปสู่ความสุขและนำพาไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้ชี้วัดกันที่เงินมากหรือว่าเงินน้อยนี่คือปรัชญาของผมนะหนึ่งผม ช่วยชุมชนซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผม สอง จ้างงานในต่างจังหวัด เด็กต่างจังหวัดไม่ต้องเข้ามาทำงานในเมืองเสมอไป คุณอยู่ที่บ้านก็ได้มีความสุขอากาศดี อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครอบครัวปู่ย่าตายายนี่เป็นการกระจายออกสู่ต่างจังหวัดแม้จะเป็นสโคปเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นทีมข่าว EasyYukhon ที่ประจำการอยู่หลักก็คือกทม โลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงทำข่าวหลักเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และ กำไรเหลือกว่านั้นเนี่ยก็เอาไปทำโครงการดีๆสนับสนุนแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน อาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเราได้ทำไง เราได้ทำไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวเราทำด้วย และที่สำคัญของที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยนะครับเป็นของอร่อยแน่นอนครับ เป็นของมีคุณภาพแน่นอนผมเน้นคุณภาพยิ่งกว่าอะไรซะอีกซีเรียสด้วย นะซีเรียสเพราะว่าอยากให้ องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยของชาวบ้านของที่ชุมชนต่างจังหวัดมันก็สู้ของขึ้นห้างได้สบาย มีคุณค่าและก็มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับก็ขออธิบายตรงนี้เพิ่มอีกสักรอบนึงนะครับคุณผู้ชมสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่าเข้าไปในแชทไลน์เลย ก็สั่งซื้อทักกับน้องทีมงานเข้าไปหรือไม่ก็กล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้วันนี้ผมยุคลขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ